สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
แล้วก็ถ่ายภาพโป๊นี่เหมาะที่สุดแล้วค่ะ
แล้วมึงไปเสือกเอ้ยพี่ไปยุ่งอะไรกับเขาด้วยล่ะครับ
เขาไม่ได้จะมาหาเรื่องคุณคุณมาลีเขาทำตามหน้าที่ของเขา
ก็บอกมึงแล้วเอ้ยบอกพี่แล้วว่าเขาเป็น เอฟ ซี ของมาลีมาลีเขาเคยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมาก่อนถึงแม้ว่าเขาจะร้องเพลงอยู่คนเดียวไม่ยอมปล่อยให้คนอื่นร้องก็ตาม
คุณปนัดดาวงผู้ดีชื่อดีค่ะแต่ว่านิสัยไม่ใช่ผู้ดีค่ะ
เอ้าไปว่าเขาอย่างนั้นทำไมครับเขาไปทำอะไรให้คุณไม่พอใจหรือเปล่าไหนบอกมาสิ
โดนจัดตั้งเป็นโฆษกจิตอาสาผู้สื่อสารข่าว แต่ทำไมมาเจรจาแล้วทำนิสัยแบบนี้เหรอคะ
ทำนิสัยแบบไหนอะทำไมคุณถึงไม่พอใจอะไหนบอกมาดิ
อ๋อคุณมาลีไม่มาเอ่อน้ำดื่มแคนโบเดีย
มองโลกแง่ร้ายจังเลยนะคุณน่ะพี่บุ๋มเขาแค่เป็น เอฟ ซี ของมาลีอยากเจอกันเฉยๆตำแหน่งเดียวกันทำหน้าที่เหมือนกันไงคิดถึงอะเข้าใจป่ะ หาอะไรของมึงอุ๊ยโทษทีโทษทีพี่เสียงในหัวโทษทีครับเป็นอะไรเหรอครับพี่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อ๋อเขาเรียกว่าน้ำดื่มแคนโบเดียครับพี่
มันเหมาะสมที่ไหนเขาทำกัน
คิดมากไปมึงอะเอ้ยคิดมากไปอะพี่อะเขาก็แค่ present น้ำดื่มเท่านั้นเอง
รัฐบาลนี้จัดตั้งผิดแล้วค่ะ
รัฐบาลจัดตั้งถูกที่สุดแล้วเนี่ยเหมาะกับอาชีพพี่เขาที่สุดแล้ว
อาชีพของเขาของเราก็ดีอยู่แล้วค่ะเต้นกินร่ำกิน แล้วก็ถ่ายภาพโป๊นี่เหมาะที่สุดแล้วค่ะ
แล้วมึงไปเสือกเอ้ยพี่ไปยุ่งอะไรกับเขาด้วยล่ะครับ
เขาไม่ได้จะมาหาเรื่องคุณคุณมาลีเขาทำตามหน้าที่ของเขา
ก็บอกมึงแล้วเอ้ยบอกพี่แล้วว่าเขาเป็น เอฟ ซี ของมาลีมาลีเขาเคยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมาก่อนถึงแม้ว่าเขาจะร้องเพลงอยู่คนเดียวไม่ยอมปล่อยให้คนอื่นร้องก็ตามอ่ะนึกไม่ออกใช่ไหมอ่ะนั้นดูนี่
មកចូលមកចូលមកផ្ដើមរៀនភាសាញ៉ាំគ្នាអូនប្រាប់ថាកុំមាត់
อ๋อพี่ยังมีอะไรคาใจอีกไหมครับผม
เราสันดานเชี่ยแต่เราสันดานเชี่ยแต่เราสันดานเชี่ยแต่
อุ้ยทำไมเป็นคนหยาบคายแบบนี้ล่ะครับพี่เอาแล้วที่ผ่านมาทำตัวเป็นผู้ดีหายไปไหนแล้วเนี่ยเอารับได้หรือเปล่าที่ผมพูดเนี่ย
กูรับไม่ได้
เฮ้ยพี่ทำตัวเป็นคนดีเป็นแม่ค้าขายครีมดูพี่บุ๋มปนัดดาเป็นตัวอย่างพี่ก็ทำตามแบบเขานะเป็นคนดีนะพี่นะ
มันไม่เหมาะกับดิฉันนะคะ
เหมาะสิครับพี่ถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะพี่คิดว่าพี่นิสัยเป็นคนยังไงอ่ะ
สันดานต่ำช้า
อุ้ย อีเขมรมึงไม่หยุดกูก็จะเล่นมึงนะอันเนี้ยคือเดี๋ยวผมพาพวกคุณไปดูนะครับพวกคุณคนไทยนะครับผมอันเนี้ยไออินฟูเขมรมันเปรียบเทียบระหว่างสนามบินสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิบ้านเราเลยนะกับสนามบินเตโชที่เป็นหนี้ประเทศจีนไปห้าสิบปีเนี่ยแล้วก็คนไทยเป็นอะไรสัมปทานน่านฟ้าอะไรสักอย่างเนี่ยมันเปรียบเทียบสนามบินเตโชกับสนามบินสุวรรณภูมิบ้านเรามันบอกว่าอยากรู้ ว่าประเทศไหนจิตใจเป็นยังไงให้ดูสิ่งที่เอามาตกแต่งสนามบิน แล้วมันก็เอาพระพุทธรูปดีไซน์แบบประเทศไทยเนี่ยไปวางไว้ตรงสนามบิน แล้วมันก็บอกว่าบ้านเราเนี่ยสุวรรณภูมิเนี่ยเอายักษ์มามาวางคือแบบว่าจิตใจบ้านเรามันโหดร้ายป่าเถื่อน เพราะว่าเอายักษ์มาอะไรแบบเนี้ยเนี่ยดูดูคอมเมนต์พวกมัน ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากจริงๆสนามบินบ้านมันอะเอาพระพุทธรูปไปวางไว้เนี่ย โอเคเอาไว้ปฏิบัติธรรมเพราะมันไม่ค่อยมีลูกค้าหรอกไม่มีใครบินมาเพื่อจะมาเที่ยวมีแต่ปราสาทแต่ทีเนี้ยคอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์ของเขมรมีคอมเมนต์อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูครับผมคอมเมนต์แรกมันบอกว่าเราเนี่ยไปขโมยการปั้นรูปปั้นอะไรกวนเกษียณสมุทรจากบ้านมันไปเพราะว่ามีการกวนเกษียณสมุทรอยู่บนกำแพงวัดอังกอร์เผื่อคุณผู้ชมทางบ้านจะงงนะครับมันกำลังหมายถึงนี่รูปปั้นอันนี้ที่อยู่ที่สุวรรณภูมินี่อันนี้ ที่แบบว่ามีเหมือนเทวดาจับตัวพญานาคยาวๆแบบนี้ที่เรียกว่ากวนเกษียณสมุทรเนี่ยมันหมายถึงอันนี้ อีเขมรมั่วมากมันเป็นการต่อสู้ระหว่างเทวดากับเทพนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะแต่อีกฝั่งหนึ่งเป็นยักษ์กับอสูรจับตัวพญานาคเนี่ยทำการกวนเกษียณสมุทรนะมันเป็นประเพณีมันเป็นเรื่องราวของพราหมณ์ฮินดูเป็นศาสนาของทางอินเดียนู่นแล้วมึงคือมั่วมากเออาอะไรมีภาพอะไรอยู่บนกำแพงคือต้องเป็นของบ้านมึงทั้งหมดแล้วแม่งมั่วมากแม่งมั่วแบบมั่วจัดๆอะบอกว่าเออแม้กระทั่งอินเดียก็คือก็ลอกเลียนแบบอะไรต่างๆมาจากนครวัด โอ้ยหัวจะปวดเนี่ยคนทั้งโลกเขาได้ด่าพวกมึงไงว่ามึงเป็นทาสอะคือแบบเออาหาอะไรก็พูดถึงเรื่องราวทุกอย่างมั่วไปหมดแล้วประมาณว่าศาสนาคือหาอะไรก็มาจากบ้านมันไปหมดอะ โอ้ยไอ้ขมีแต่นี่คือสรุปคลิปนี้เลยนะสรุปคือมันบอกว่าสุวรรณภูมิมียักษ์แสดงว่าคนบ้านเราเป็นยักษ์ส่วนเดโชบ้านมันมีพระพุทธรูปดีไซน์ไทยแล้วก็บ้านทรงไทยอะไรอยู่เต็มก๊อปปี้เราเต็มไปหมดเลยแล้วมันก็บอกว่าบ้านมันเป็นเหมือนนิสัยเหมือนพระ ทำไมไม่มีรูปปั้นโจรนะจะได้เหมาะกับบ้านมึงมากกว่าอีกสนามบินบ้านมึงอ่ะทำเป็นรูปปั้นพระอยู่ตรงกลางเนี่ยเอาจริงๆอ่ะเหมือนเป็นการสื่ออะไรว่าที่นู่นอ่ะเป็นสถานสถานที่ปฏิบัติธรรมเพราะมันไม่มีลูกค้าใครเขาจะไปดูแค่ปราสาทแบบโง่ๆแล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นสแกมเมอร์อเมริกาเขาก็แบนอยู่ฝรั่งที่ไหนเขาจะมาเออตื่นได้แล้วเขมรมึงไปจัดการผู้นำมึงนู่นเออประเทศมึงจะได้เจริญสักทีตามนี้